เมื่อคริกซี่หายไป เหล่านักสืบผู้กล้าจึงได้รับภารกิจที่ต้องใช้ทั้งสติปัญญา
เราต้องวางให้ตรง
ถูก
พละกำลัง
ใจเย็นใจ
และความสามัคคี
มึงรีบไง มึงไม่ใช้สมองไง
โอ้ไอ้เหี้ย
เพื่อไขปริศนาตามหาคริกซี่ และออกจาก Escape Room
คลิกซี่ไปห้องต่อไปเลยไอ้สัส
ห้องนี้ไม่ได้
เพราะความจริงมีเพียงหนึ่งเดียว
สวัสดีครับ ปอปอปอ
พวกเราทีม
ยอดนักสืบจิ๋วลาวิว
พวกเราทีมอีสานคางดำ
ครับพวกเราทีม
เร็วกว่าทีมที่แล้วครับผม
พวกเราทีมหมูสับ
ชื่อทีมว่า
หวานน้อยครับ
วันนี้เราจะมาลุย Escape Room กันนะครับ
ปอหล่อทุกคนครับ
เก่งด้วยเท่ด้วย แต่สิ่งที่มั่นใจที่สุดคือความรู้ที่เราเตรียมมา เพราะว่าเขาบอกว่ามีปัญหาชาวข้างในด้วย
ผมบอกได้เลยว่าถ้าเกิดได้ผมยอมกดปุ่มหินเนี่ยผมยอมตัดมือทิ้งดีกว่า
จริง ผมยอมตายดีกว่า
ไม่รู้จะใช้ชีวิตมาทำไม10-20 ปีถ้าเกิดต้องมากดปุ่ม
สองคน
คือคนจะเป็นนักพากย์ได้หัวมันต้องไวไอ้พวกที่หัวไม่ไวเนี่ยไม่ได้หรอกไปไม่ได้
ความฉลาด ความอ้อง ความหัวร้อน รวมผสมผสานเป็นหยินและหยาง เราจะไม่ใช้ปุ่มนั้น ถ้าเราใช้เรียกเราหมาใครกดวะ
แต่จริงทีมเรานี่ค่อนข้างมาสายวิเคราะห์หมดเลยนะผมก็ทำแบบคอนเทนต์แรงที่สุด นี่ก็แบบว่าทำคอนเทนต์ RoV ตัวนั้นตัวนี้ นี่ก็แบบสอนเล่น นี่ก็แบบว่าสตรีมเมอร์หญิงที่เล่นเก่งมากๆ
เอฟเฟกต์ไวค่ะ
โอ้เรามาแต่นักสืบตัวตึงทั้งนั้นฮะ
ธรรมดาครับวันนี้1,000,000%
ผ่าน
ล่วง
คิดว่าหาคนร้ายเจอไหมเจออยู่แล้วหาคนร้ายซึ่งคนร้ายใครคือคนร้ายวะอ๋อเราต้องไปหาคนร้าย
ยินดีต้อนรับเหล่าผู้ช่วยนักสืบ พวกคุณมีเวลา 45 นาที ในการไขปริศนาเพื่อออกจากสถานที่เกิดเหตุทั้ง 4 ห้อง โดยพวกคุณสามารถขอความช่วยเหลือได้ 3 ครั้ง ด้วยการคุกเข่าอ้อนวอน
เอาผมไม่มีทางแตะมือแน่นอน
ไม่เคยไหว้ใครในชีวิตนี้
ไม่มีทางที่ได้เห็นภาพ
ไม่มีทางแน่นอน
ยืนยันรับภารกิจหรือไม่ คุณต้องการคำใบ้แรกหรือไม่
ไม่
ฮะ
เอาครับ
คุณให้ผมก็ต้องเอาสิครับ
ไปพี่ทำเวลา
โอ้นี่ skin ใหม่นี่ skin ใหม่เลย
อ๋อ
ใครทุบอะไรเนี่ย
เฮ้ยเดี๋ยวนะนี่เลยแบบแต่ละอันมันแบบว่ามันส่องมันเห็นป่ะ
พี่มีเลขว่ะ
ในตู้มีอะไรป่ะ
หุ้ย
อะไร
ไม่สะดุดล้ม ไม่ครับผมไม่มีทางแตะพื้นแน่นอน
ดูจากในห้องแล้วมีรูปคิกซี่หนึ่ง
จะเรียงนั่นไงำใหม่
ท
เดี๋ยวทุกคนเดี๋ยวเราต้องหาไดอารี่ก่อนอันดับแรกอะเอ้ยนี่หัวอะไรเนี่ย
6จะเรียงทำไม
อันนี้ไดอารี่ป่ะ
ใช่เหรอ
มา
ต้องเอาไฟฉายส่องแน่นอน
อุ้ยมี
เฮ้ย
นี่ไง
19 สิงหา 2024 นี่ก็เป็นวันที่ 10 แล้ว
หลังจากมีคนแปลกหน้าคอยแอบตามฉันมา
ฉันไม่รู้ว่าฉันต้องทำตัวยังไงดี
ช่วยกันต่อก่อนที่มาส่องไฟผมก็ได้นะ
แต่วันแรกก็คือวันที่ 9 9 ก็คือเลข 9 เลข 9 8ทำไมตรงนี้มันเว้นวรรคเยอะจังอ่ะลองเปิด black light เลย
อุ้ย
อุ้ย
เฮ้ย
ตั้งแต่วันแรก
ทำไมชีวิตฉันต้องมาเจออะไรแบบนี้
จะเรียงทำไม
โอ้ต้องต่อจิ๊กซอว์ด้วยเหรอ
ไม่รู้อะเดาว่า
เพิ่งเห็นอะ
เฮ้ยหรือว่ามันต้องตรงนี้นี่มันต้องเรียงตรงนี้พี่เอ้ยได้แล้วหรือว่าจะเป็น
908
908
ไม่รู้ฟุ้ง
ลอง
อันนี้เหรอมันมีกี่ตัว
ใช่ทั้งหมดรหัส
เมื่อกี้วันที่เท่าไหร่นะ
ไม่สำเร็จแล้วค่อยไป
อ่ะพี่เพชรลองดูพี่
เอ้าเฮ้ยนี่ไงง่ายเลย
ไม่ได้อ่ะ
แล้วคนนั้นเขาเล่นอะไร
อ่ะกดได้แล้วไอ้เหี้ย
ไม่ได้วะเฮ้ยมาว่ะ
บ้านะ
เฮ้ยมาแล้ว
มา
กูว่าคุกเข่าผมไม่มีทางแตะพื้นแน่นอน
จะ
มันก็เลี่ยง
จะเรียงทำไม
ขอคำใบ้หน่อยครับ เข่าผมไม่มีทางแตะพื้นแน่นอน
มีแค่นี้อันนี้
อ๋อไอที่เล่นอ่ะ
เนี่ยมันมีเลขอยู่
1
0103
ช่วยด้วย
เดี๋ยวเข้าไปอีก
ตั้งแต่วันแรกนับยังไง
อะไรนะ
นี่ขอบคุณครับเจม
และเลขนี่คืออะไร0103เนี่ย
0 0อาจารย์ว่า0103
เฮ้ยเราไม่
มีกุญแจ
ไหนเฮ้ยเดี๋ยว
นี่ไง
เอาของจริง
รหัส4รหัส
ไอ้เลขอันนั้นอะ
เลข
0103
ซื้อของในตำนาน
เรียบร้อยไป
เย้
4 3โอเคครับ
ไปครับ
0103ไอ้โต้ไป
ฉันไม่รู้เหมือนกันฉันรู้จักมาอยู่ในนี้
แล้วรอบห้องนี้เบาะแสอยู่ไหน
ฉันก็ไม่รู้
เฮ้ยเฮ้ยทำไมมันสว่างจ้าแบบนี้
เฮ้ยนี่มึงมีกุญแจ
เฮ้ยเอ้าไอ้ 0103พี่เขียนเลย
โอ้โห let's go
01
03
เฮ้ย
ไป
ไปพี่เราจะทำอะไรกันแล้ว
เหยียบดอกไม้เหยียบดอกไม้แล้วหนึ่ง
เขาบอกว่าอย่าเหยียบดอกไม้นะ
ต่อไปกันต่อ
แกอยู่ไหน
เนี่ยประตู
นี่ไงโอเค
มึงจะนั่งแงะอย่างนี้เขาเลยเหรอ อ๋อพ่อมึงตกใจหมดไอ้เหี้ยกูเหยียบให้หมดเลย
เฮ้ยเฮ้ยเจ้า
น่ากลัวจัด
พี่เจ
อย่าเหยียบดอกไม้นะ
เฮ้ย ชนะกลัวจัด โอ้ไม่ใช่ไม่ใช่นึกว่าไฟช็อต
แล้วไงเฮ้ยมันอาจจะมีคำอะไรอยู่เดี๋ยวประตูเปล่ามีเผื่อมีประตูด้วยนี่ไงนี่ไงนี่ไงเจอแล้วเมื่อกี้มันมีเลขอะไรป่ะนี่มันมีกรอยู่ตรงนี้
อย่าเหยียบอย่า C C O O 2หรือว่าถ้าเราสลับไปเรื่อยๆมันก็จะช็อต
ถ้าเกิดมันจะมีเหตุผลอะไรสักอย่างที่แบบเขาจะเขียนคำว่าอย่าเหยียบดอกไม้เยอะเยอะแสดงว่าเขาต้องการซ่อนอะไรไว้ ลอง5 5 5ไหมพี่5 4ตัวได้ไหม
ไม่ได้
ไม่ได้แต่เดี๋ยวโยนปิดไฟโอเคนรู้ไหมว่าฉันนอนท่ามกลางดอกไม้เยอะแค่ไหนฉันนอนท่ามกลางดอกไม้เยอะแค่ไหนนี่ไงงั้นอาจจะต้องนับจำนวนดอกไม้นี่แหละพี่หม่อม
อน
เก่งเซ่
หรือว่ามันถึงเวลาแล้ววะพี่ไม้
ยังไม่ยอม
เอาฟันกัดเลยพี่กัดแม่งแตก
ไม่มีเชี่ยเลยหรือวะเราจะมาเดาไม่ได้
ถ้าเราไม่เหยียบดอกไม้เราก็ต้องยกดอกไม้ยกขึ้นหัวดิ
ฮึบ
ยกขึ้นหัว
กระถางยกไม่ได้ใช่ปะเออหรือว่าวางดอกไม้แล้วก็ทืบมันเลย
แสดงว่าต้องทำอะไรเพื่อให้มันปลดล็อกมันจะปลดล็อกเองอัตโนมัติเว้ย
ว่ามันต้องมีอะไรที่แบบมันไม่เหมือนอันอื่นด้วยรู้ไหมว่าฉัน
แปลว่าต้องเหยียบปะวะ เฮ้ยเจ้ารองเท้ากูเท่จัดไอ้เหี้ยมึงดูดิไอ้เหี้ยกูเท่อะ
กูรู้ว่าจะมีอะไรมึงมาชมรองเท้ามึงเฉยโอ้
ผมท้อทุกคนนึกว่าแอคนึกว่าจะได้แอคแล้วไม่ใช่
ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
ฮะ
ไม่รู้
กินอะไรอ่ะ
โป
ไอ้เหี้ยกินไซโป
ผมมั่ว
มั่วถูก
เออ
มั่วถูก063แล้วมันคืออะไรอ่ะ063
ไม่รู้เขาเรียกว่าบางทีเรื่องดวงมันก็มาเกี่ยวข้องอะพี่ นอกจากจะมี skill play แล้วดวงมันก็เป็นถือว่าเป็น skill play เหมือนกันนะเคยได้ยินปะ
กดปุ่มครับกดปุ่ม
ใช้ทุกห้องครับ
กดปุ่มครับขอกดปุ่ม
เดี๋ยวมันจะหมดซะก่อนขอ ถ้าเกิดได้ผมยอมกดปุ่มทิ้งเนี่ยผมยอมตัดมือทิ้งว่ะ
จริงผมยอมตายดีกว่า
ไม่รู้จะใช้ชีวิตมาทำไม10-20 ปีถ้าเกิดต้องมากดปุ่ม ขอคำใบ้ห้องนี้หน่อยครับ
ขอหน่อยนะครับ
ขอหน่อยครับ
ถ้ากูกับมึงอยู่ด้วยกัน
กูอยู่ได้เป็นเดือนนะ ขอไปหน่อยครับ
ขอคำใบ้ด้วยครับ
GM เร็วๆเสียเวลา GM
ในกระดานที่เห็นน่ะมันมีคำหนึ่งที่ไม่เหมือนเพื่อน
รู้ไหมว่าฉันนอนท่ามกลางดอกไม้เยอะแค่ไหน
ที่ไหนที่นอนได้
เตียง รู้ นี่ไง รู้ไหมว่าฉันนอนท่ามกลางดอกไม้เยอะแค่ไหน
9 10 11 12 13 14 15 16 17 18เฮ้ยเฮ้ยเยอะไปหมด
ไม่นับใบไม้ใช่ไหม
เอาโทรศัพท์มา
นับดอกใหญ่ด้วย60บวก6
71 72ไอ้เหี้ยมึงนับมั่วไหมเนี่ย
163เฮ้ย ได้ ไปกันต่อ
เราอยู่แค่นี้ไหม
แบบจริงจัง
เฮ้ยออกแล้ว
เฮ้ยจริงไหมเนี่ย
แล้ว163 163
ไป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 
ไปกันต่อ
เฮ้ยหรือต้องใส่เสื้อวะเฮ้ยไม่รู้กูฟุ้ง
กูใส่เลย
เฮ้ยได้อยู่กายเฟี้ยวใครจะออกมาดิ นิ่ง
เฮ้ยเอ็มอย่าทำอย่างนี้ดิ
เมื่อกี้ได้ขอความช่วยเหลือหรือเปล่าครับ
ไม่ขอครับไม่ขอผมไม่เอา รับก่อนแสดงว่าเราต้องทำ achievement อะไรสักอย่างหนึ่งเพื่อปลดมัน
เราลองยกขาขึ้นหมดเลยปะลองนอนแล้วยกขาขึ้น
กูว่าฟุ้งว่ะไอ้เหี้ยนี้ ไม่เหยียบแล้ว
กูไม่เหยียบแล้วนี่ไง ไม่เหยียบอย่าเหยียบดอกไม้ใส่เขามึงต้องบิน
กูต้องยังไงวะว่ามึงต้องแต่งตัวให้เต็มเว้ยฟึบนี่คือคิกซี่
คิกซี่
คิกซี่ไปห้องต่อไปเลยไอ้สัตว์
ช่วยกูด้วย
ขอคำใบ้หน่อยครับ
ช่วยกูด้วย
กายแต่งตัวฟรี
นอนท่ามกลางดอกไม้เยอะแค่ไหนก็คือดอกไม้ทั้งหมดในห้องที่หนึ่ง
นับเราไปทำไมอ่ะไม่มีอะไร
เพื่อปลดล็อก
ไหนไม่
ไหนรหัสวะ
อ่ะ
อ๋อแม่งมี
เฮ้ยควายเอ้ย
ไปนับดอกไม้ไปนับ
มาไป
โอเคปลดได้แล้วทุกคน ห้องที่3ลุยครับพี่เฮ้ย
โอเค ห้อง3
เฮ้ยไปเอาหมากรุกข้างนอกมาไปเอาหมากรุกข้างนอกมา
เย้มาห้องใหม่แล้วเว้ย
อันนี้คาราโนเชสเหรอ
หาสนาม
แต่ผมว่ามันต้องเกี่ยวกับกระดานหมากรุกป่ะผมไปหยิบมาในเมื่อมันให้อิงห้องเดิมได้
แค่นี้แหละผมว่าต้องเรียงละ
ถ้าไม่เรียงก็ต้องหาว่าอะไรหายไป
ผมหยิบไปแล้ว
ไม่ต้องถ่ายรูปไอ้เจหยิบมาให้ทั้งอันเลย
ถึงไหนแล้ว
เฮ้ย กระดานห้องแรก
กระดานห้องแรก
มีหมากรุก
ใช่เดี๋ยวไปเองเอาไป
ทำไมอีกนิดนึงมาอยู่ตรงนี้
เราเล่นหมากรุกกันถึงไหนแล้วนะ
กูจะรู้ไหมกูเพิ่งเข้ามาเมื่อกี้
คลิกซี่ถูกวีโร่อาต้าแล้วก็ยอนล้อม3ตัวและเป็นศัตรูหมด
นี่ไงเราดูรอยเก่านี่ไงรอยเก่านะว่าอยู่นี่
หินเหรอ
ไม่รู้เหมือนกันนะพี่แต่มันหมุนได้นะ
มันหมุนได้ทุกอันมึงลองหมุนทุกอันก่อนไหมเผื่อมันมีอันไหนที่กลวงเราอย่ามองข้ามอะไรเล็กๆเว้ย
กูว่าเรามั่ว เราบ้า
กูว่าต้องเกี่ยวกับเนี่ยแหละเกี่ยวกับยกเรียงให้มันตาม pattern อะไรสักอย่าง แล้วกุญแจจะ
แช่
เฮ้ย
ลองยกออกดิ
ถึงไหนแล้วนะ
ยกมา
สามคนนี้คือผู้ต้องสงสัยยอนอาต้าแล้วก็วีโร่ที่แม่งไม่เคยมี skin อิจฉาคิกซี่ใช่มันอิจฉาคิกซี่คิกซี่ skin เยอะวีโร่ไม่เคยมี skin
เฮ้ยมันได้ขนาดนั้นเลยวะ
เชื่อยากทุกด่านเลยมึงเนี่ยเชื่อ
เขา fix ไว้ให้แล้วให้เราเรียงตามนี้เปล่า
กูเจอ
ไอพี่กูว่านี่ไม่น่าใช่เราเจอไวไฟเราเจอไวไฟ
มันต้องมีตัวอะไรแปลกเกี่ยวกับเนี้ย
นี่ไงเอามาเข้าไปอัศวิน
เป๊ะเลย
ไหน
ตรงจริง
เฮ้ยพี่ปิมเฉียบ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 
อันนี้
เราต้องวางให้ตรง
ถูก
มันวางเรียงตามลูก
ฝั่งนี้คือสีขาวฝั่งนี้คือสีดำเราวางให้มันตามหมากรุกที่อยู่ในห้องแรกจบ easy
ไหนว่าเหมือนยังไงวะ
เออ
ร้องเลยไหมจะได้แบบ เราไปลุ้น ตามท้าย
ได้เดี๋ยวร้องเลย
ร้องเลย
ถ้าเกิดเราคลิกซี่มาวางอยู่กับแก๊งนี้
เราก็จะ
ไม่
ได้คำตอบอะไร
ช่วยด้วยครับ
เฮ้ยยังกินเปิดหินได้ว่ะ
ไม่มีกูดูแล้ว
ลงคลิปไปเราจะดูโง่ไหม
ไม่เหมือนตรงเนี้ย ม้าสองตัวเนี้ย
เราวางให้มันคล้ายที่สุดได้ป่าวะแต่ตอนนี้แม่งไม่คล้ายอะดิ
เฮ้ยอะไรไม่รู้เนี่ยเราลองขยับไปดูกระดานนี่กระดาน เฮ้ยนะเฮ้ยเปิดแล้ว
เอ้า
อยู่ดีก็เปิดได้ทำไม
เราเรียนถูกแค่นี้เหรอ
คือนี้มันจะเป็นแบบนี้อันนี้จะอยู่ติดอันนี้หมาต้องอยู่ตรงนี้พิชาจะอยู่ตรงนี้
สามเหลี่ยม
อีกนิดจะมาอยู่ตรง
ตรงนี้ตรงพี่ปิม
ตรงนี้
อันนี้อยู่ตรงนี้
อยู่ตรงนี้ข้างคิกซี่
คนละนี่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
สวยว้าวผู้คอนคมแต่พี่ปิมคมกว่าห้องนี้คมจัด
ช่วยด้วยค่ะ ไม่ผ่านสักด่าน
จะหมดแล้ว
ถ้าคุณมองอยู่ GM โปรดช่วยลูกช้างด้วยกูไม่รู้อะไรเลย
เฮ้ยแกทิ้งศักดิ์ศรีกันเหรอ
รู้อะไรบ้างดีกว่า นอกจากเอามาเรียนทำไมไม่รู้ GM ช่วยด้วย
เหลืออีก10 นาทีพี่เพชรเราต้องทำสิ่งนั้นแล้ววะช่วยบอกพวกผมด้วยเถอะครับ
ช่วยด้วยครับ GM ครับ มีเลยครับจำได้ครับ
เออมันแม่งเราต้องไปดู
มึงรีบไง มึงไม่ใช้สมองไง
โอ้ไอ้เหี้ยแล้วมึงไม่ถามแบบมึงก็พูดดีว่าแบบเฮ้ยเราต้องหาให้เนียนกว่านี้ก่อนมึงก็แบบยอมเลย
เขามีหินอ่ะผมว่าเก่ง แล้วก็มีอันนี้อันนึง อุ้ยโทษครับเค้กซี่อยู่ตรงนี้ แค่นี้เหรอ อ่ะครับแค่ที่เราหยิบอันนี้มาถูกแล้ว
อ๋อ นี่ดิมาอยู่นี่ชัวร์ถูกปะวะ
แต่หมาดำนี้มีตัว
กิโลกินนี่
อ้าว
ตกแล้ว
ไป
ไป เย้
อันนี้ถอยออกมานะ
ไม่เป็นดูอะไรไม่เป็นเลยครับ
ชึบอ่ะ
เฮ้ยประตูเปิดแล้ว
สวย
สวย
ไปกันต่อ
อันนี้อยู่ตรงนี้ เออ แล้วก็อันนี้อยู่ตรงนี้
อยู่นี่เหรอ
ใช่ถูกแล้ว มึงเล่นหมากรุกเป็นไหมเนี่ย กูจะให้มึงมาเป็นผู้ช่วยอ่ะ
เราจะรอดเปล่าวะ
ไม่รอดตั้งแต่เกมแรกละ ไม่ใช่อ่ะ ไม่รอดตั้งแต่มึงมาเจอกับกูหน้างานละแม่งแต่ว่าตอนนี้ประตูเปิดแล้วเว้ย ใช่กูได้ยินเสียง พร้อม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 
ห้องนี้จะเป็นการสรุปว่าใครเป็นคนร้าย
เราถึงห้องที่ Krixi โดนจับไปแล้วครับทุกคน
เฮ้ย แต่เดี๋ยวก่อนห้องแรกมีภาพเอเลนดอร์ มันต้องเกี่ยวอะไรกับเอเลนดอร์วะ
น่าคุ้นจัด
ผมเจอรูปคนอีสาน
คนนี้แน่เลย
นี่ไง paper กระดาษ
paper นี่ปะ
ปกติ
เฮ้ย อันนี้ต้องมีรหัสแน่นอน1,000,000%
มันมีคีย์บอร์ดล็อกอยู่พี่น้องเราต้องหามาใช้ได้
นี่เราต้องไข
เราต้องหาเลขเพื่อมาเปิด
อ๋อ ต้องหารหัสให้เจอก่อน
GM password 8 หลัก
password อยู่ไหน
password 8หลักเลยนะเว้ย
เฮ้ยส่วนสูงเปล่า
ฮะจริงเหรอ
ไม่รู้ผมลอง 159 ตามส่วนสูงของคลิกซี่
ไอ้นี่มันชุดเรนดอร์นี่ ไม่ได้ชุดคลิกซี่
มึงบอกสีเขียว
คนร้ายมันไม่รู้อยู่ไหน
เอาชุดผีเสื้อมาแล้วก็ไม่ได้ช่วยอะไรเลย
เอาหน่อยเว้ยป๊อกป๊อกเองเป็นนักสืบนะเว้ยน้องเราต้องเดินวน
เยี่ยมช่วยด้วย
เราอาจจะต้องนับกระดาษคำว่า nerf พิกซี่ทั้งหมดมีกี่อัน
งงว่ะน้อง
หรือว่าต้องนับกระดาษ
อ่ะผมลองนับกระดาษ nerf พิกซี่เลยอ่ะ ว่าแบบหนึ่งผมเป็นผมนับ
เดี๋ยวกูลองหาปริศนาเพิ่ม แล้วเราขอคำขอครบแล้วเหรอพี่ แล้วห้องนี้อย่างยาก
นี่ไง
หอมแก้มใจร้าวหน้ากล้องเพื่อรับคำใบ้
君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実するのもっともう戻れない
ขอทำไม
มันจะมีรหัสอยู่ตรงคีย์บอร์ดลอง backlight สอง
นี่มันมีขีด3ขีดพี่
อ๋อนี่เลขข้างบนเปล่า
111แค่นี้เหรอจริงอ่ะ
ไม่เขียนว่า111
เครียดเลยอ่ะ
มันทำยากจริงเอาเลยเพื่อน
ผมว่าเราโง่อะเราจริงเราเป็นคนโง่
111ไปตัด
ง่ายเฉย
เวลาจะหมดแล้ว
เรียบร้อยเฮ้ยมาแล้วตื่นเต้นหน่อยน้อง
ผมเปิดมาได้แล้ว
เก่งอ่ะ
นี่ไงได้แล้ว
เปิดแล้ว
ไม่เปิดแล้วยังไงต่อหารหัสไม่ได้อยู่ดี
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อะไร
เมาจู่ๆเมาก็โผล่มา
เอา
เฮ้ยกูดูฉลาดขึ้นแล้วนะเลย
password 8ตัวนี่เราเข้าใกล้ความจริงแล้วนะว่าคลิกซี่อยู่ที่ไหน
มันฉีกว่ะคืออะไรวะ
เฮ้ยเฮ้ย
ใครมันมาแกะอะไรไหมเนี่ย
อ้าวเราโดนหลอก
8หลักที่เป็นตัวเลขอย่างเดียวเปล่าวะ
เราไม่มีสิทธิ์ที่จะเดามั่วถูกอะผมว่า
คุกเข่าเลยคุกเข่าคุกเข่าเลยคุกเข่าเลย
โอเค
คุกเข่าครับกล้องอยู่ไหน
ยอมแล้วครับผม
ยอมแล้วขอรหัส
แจกความโง่เขลาของข้าน้อย GM ได้โปรดขอคำใบ้ด้วย
กินจะทำอย่างนี้
นี่บังคับให้ผมทำ
คำใบ้รหัสในกระดาษสักแผ่นหนึ่งที่ต้องใช้ backlight สอง
ลาพัด
รหัสคือคลิกซี่
คลิกซี่111
รหัสคือคลิกซี่
KRI คลิกซี่เลย
แป๊บนึงนะคลิกซี่ฉันจะไปช่วย
ให้แปลงคำเป็นตัวเลขตัว K คือลำดับที่เท่าไหร่ในพยัญชนะ
โอ้โห A B C D
E F G L
E S I J K 11
11ลองดูกด
มาแล้ว
Enter เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมา
เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยแกคือคนร้าย
มีโฟลเดอร์ GM
แอบดูลูกรัก GM
เฮ้ยยังไม่จบมันยังไม่จบ
เด็กไปคนแก่พี่มันคือเกิดแก่เจ็บตายพุทธศาสนา
เกิดแก่
หมางู
ดอเด็กงองูมอแมงมุม
ถ้าใครที่เก่งเรื่องตีฝันและตีหวยนะไม่พลาดหรอก
ไม่ว่าเราผ่านอย่างนี้เหรอเราแก้ไขอะไรไม่ได้แล้ววะไม่ใครเป็นคนคิด
ไม่เกี่ยว
ตัวช่วยตัวสุดท้ายก่อนหมดเวลา
คือให้แปลงรูปภาพเป็นตัวเลข แปลงรูปภาพเป็นเลข
อ๋อ เรียงตามเส้นที่โยงโอเคปิด
เริ่มจากเด็ก เด็กเดินไม่ได้มี
0 0 ผ่านนี่แหละครับคือสตรีมเมอร์ RoV ที่มีความเก่งกาจ ฉลาดจริงๆ
ไปครับ เฮ้ย render ได้
8
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยไอ้เหี้ยเฮ้ยว่ะคิดอะไรคิดอะไร
คิดที่น่ากลัวจังวะ
คนร้ายก็คือคริกซี่นั่นเอง
อ้าว
คริกซี่
ไปเรียบร้อยแล้ว
ทำไมเธอทำอย่างนั้น
เสียเวลากูไหมเนี่ย
มึงมันตัวซวย
จะทำสันนางครับเพราะนางก็โดนด่า
สุดยอด
โอ้น่าสงสารนะ
เราไม่ได้ตั้งใจ
แต่ว่าจริงๆแล้ว
ฉันก็ไม่เคย
ทำอะไรไม่ได้
อ้าวจะปล่อยตัว
เอ้า
เพราะว่าจริง
ลาวิว
ดูหน้ามันดิ
ออกห้อง
ก็คือ
รหัส 2010 อันนี้ก็หากันมาเอง
2010 รหัสออกจากห้อง
โอ้กลับบ้านกลับบ้านกลับบ้าน
นี่อะไร
ไปกลับบ้านทุกคน
010
โอเคฮะ GM ขอบคุณที่เชิญมานะครับวันหลังไม่ต้องครับผมขอบคุณครับ
เพื่อ
พวกเราทำได้
พวกเราเผาสายแล้ว
เย้ ในที่สุดกดหยุดเวลาข้างนอกข้างนอก
โอเคขอบคุณครับเหลือ37 วินาทีโอ้โห
เราจะเป็นกลุ่มแรกที่โง่แล้วก็ทำไม่ผ่าน
ไป
เย้
จริงเหรอไม่ผ่านเหรอ
หมดเวลาแล้วกู yeah Let's go ออกมาแล้วเว้ย
ตัวร้ายที่รักเธอ
ผมทำแล้วทุกคนแล้ว
ความรู้สึกว่า
ตั้งใจเรียนครับ
ใช่รู้สึกว่าเราอาจจะต้องใส่ใจกับการเรียน
มากขึ้นครับผม
แล้วก็การผจญภัยนั่งนี้ผมบอกเลยว่าทุกอย่างมี Easter egg อยู่ทั้งหมดแล้วก็ ไม่เห็นอะไรเลยครับ
ขอบคุณครับเราชนะไอ้แก๊งแรกเหลือ29
40
40ผมรู้สึกว่าห้องแรกง่าย ง่ายจัดเลย
ห้องแรกง่ายพอหลังจากนั้น
โอ้โห
ง่ายนิดเดียวที่เหลือ
ยาก นี่ผมว่าเล่น20 นาทีก็พอจริง ถ้ามันจะเหลือหลายวิขนาดนี้ครับเป็นพี่หมอม MVP ครับ
เฮ้ยเหลือ4 นาที
ก็ยังเหลือนะรวมหมดแล้วนะเนี่ย
รู้สึกโง่ครับ
เหนื่อย
คิดว่าในแก๊งเราให้ใครเป็น MVP
ผมครับเพราะผมเป็นคนหาเมาส์เจอ ถ้าคอมนั้นไม่มีเมาส์มึงจะคลิกยังไงสัส
โอ้ย easy
ไป
เรียบร้อย
ตรงกลางเลยครับ
เวลาเราเหลือ5 นาที 50อันนี้ดีสุดเลยป่ะเนี่ย ว้าว
เดี๋ยว winner
แล้วในทีมวันนี้คือให้ใครเป็น MVP
1 2 3
ผมว่ากูโหดสุด
เฮ้ย
พี่
เฮ้ยพี่
ไม่มีห้องหนึ่งผมไม่ได้นะ
อยากให้มาสนุกแบบรู้สึกว่าตะลึงแบบเฮ้ยมันคิดไม่ถึงที่จะเป็นคนนี้นะครับ
เอาจริงมันก็ไม่ได้ยากหรอกแต่เนี่ย
ไม่กลัวยากนะไม่ยากหรอยากนะว่ามันลึกล้ำมากเลยนะ
ก็ยากแหละ ยากมากสนุกแบบชอบครับ
มันตื่นเต้นนะ
สี่กลุ่มเราเป็นกลุ่มแรกที่ไม่ผ่านเรารู้อยู่แล้วว่ามันออกแบบไงแต่ถ้ามันผ่านกันหมดมันจะไม่สนุก
เดี๋ยวมันง่ายไป
ถูกต้อง
ก็อย่าลืมมาแก้ไขปริศนาหา Krixi กันได้นะคะไม่ยากค่ะแต่ว่าพวกเราแกล้งทำเป็นไม่ผ่านเฉยๆฝากมาเล่นกันเยอะๆนะคะ
ขอบคุณครับก็สนุกดียังไงใครที่แบบอยากแวะมาเล่น Escape Room ก็แวะมาเล่นกันได้ที่ตรง MBK ของ RoV สนุกมาก
ใครอยากรู้ว่าตัวเองฉลาดแค่ไหนนะครับมาลองเล่นได้ Escape Room เวอร์ชัน ROV
ก็อยากฝากถึงคนที่มาเล่นนะครับลองทำเวลาให้ได้มากกว่าพวกผมดู
ก็ที่หนึ่งอยู่อ่ะ
ก็ชุดกำแพงอ่ะปีนขึ้นให้ได้แล้วกัน คุณหรือเปล่า